เอรู้แต่ว่าพ่อเป็นคนสุพรรณเอ้ยคนสุรินทร์เขาบอกว่าถิ่นกำเนิดอะเป็นคนสุรินทร์แล้วก็ ชื่อสุพรรณแก้วดีแม่ก็บอกไปแค่นี้
ที่ว่าลุงเขาเคยมาลุงชื่ออะไร
ชื่อสีทามะ
สีทา สีทาแก้วดีอ่ะ
ป่านนี้ตายไปแล้วไปตามทำไม
ศีขรภูมิ
ไม่มีสะเดา
สนม สังขะ
เฮ้ยสนมป่ะสนมป่ะ
สนมป่ะ
สนมปะ
สนมเนี่ยมั้ง
เออ
สะอันเดียว
มันสะนี่แหละ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
คิดถึง หรือยังไง
เต้ยคิดถึงอะดิ เอานี่
เลยไปไหน หาเจอไหม สรุปเขาว่า
เดี๋ยวประกาศอันนั้นประกาศตามหา อันนี้คนใหม่อันนี้คนใหม่
คนใหม่อยู่แถวนี้
อนุประกาศตามหา อันนี้คนใหม่ชื่อสุพรรณแก้วดี นายสุพรรณแก้วดีนะ เขาบอกว่าบ้านอยู่สุรินทร์ อายุ60กว่า92ไม่ใช่
ใช่
มี98
นายหรือนาง
98กับ
นายหรือนาง
เป็นนาย
2500นายครับนาย
นายใช่ไหม นายก็จะเหลืออยู่ หนึ่งคน
ว้าย หนึ่งคนเองเหรอ
สองคน
คนเหรอ
สองคนนี้ปีอะไรครับ
สามคน
ปีอะไรครับตรงนี้
ปี2498
2498คนหนึ่งใช่
ปี2504
04ไม่ใช่ตัดไป
2509
09ตัดไป
เหลือแค่คนเดียว2498
98นะลองดู98ว่าเป็นคนอีสานหรือเปล่า รบกวน ชื่อที่อยู่พ่อดินิดหนึ่ง
พ่อเหรอ
ที่เผื่อเช็คได้
ตำบลโพนโก
โพเลยนะ
โพนโก
โพเหรอครับ
กอไก่สระโอ
อ๋อพลโก
อำเภอสนม
บาสจ้า จอมทอง
อ๋ออำเภอสนมใช่ไหม
สนมไงสนมไง
เป๊ะเลย
อยู่ดาวคะนองแล้วมันจุดสวนรวมแต่ลุงบอกให้อยู่จอมทองแล้วเปล่าเขาก็จำไม่ได้แล้วอยู่จอมทองที่มันใกล้ๆกัน เพราะส่วนมากเย็บผ้าจะเป็นหมู่นั้นพอดี คือลุงเลยรู้ว่าฟันธงเลยแหวสนมด้วยอุ้ย
ไม่ใช่เนาะฮาเลยนะคะ
ใช่ใช่
มั่นใจอะ
ใช่ประมาณสัก
กี่เปอร์เซ็นต์
99.99%
ป๊อด
เดี๋ยวเดินนะเดี๋ยวไปจอดที่วัดก่อน เพราะที่จอดรถไม่มีแน่ๆ
ซอยแยกสอง
เข้าไปลึกไหมครับ
เลี้ยวซ้ายเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นหรือเปล่า ขอโทษนะครับขอโทษแยกสองอยู่ตรงไหนครับ ฝั่งนู้นนะอ๋อ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ คุณป้าสวัสดีครับ คุณป้านี่เขาเรียกแยกสองหรือเปล่าครับ อ๋อตอนนี้ ป้ารู้จักบ้านคนชื่อสุพรรณนามสกุลแก้วดีหรือเปล่า บ้านที่85
เนี่ยเดินเข้าไป
อ๋อเข้าไปในนี้นะ ป้าสวัสดี ป้ารู้จักบ้านเลขที่85เปล่า
ห้า
85บ้านของคุณสุพรรณแก้วดี
นี่เดินเดินไปนู่นก็เลี้ยวเลยมองเห็น
เดินเลี้ยวซ้ายนี่เลย
จ้า
อ๋
ไปทางเลี้ยว
อตรงนี้เลยนะสุพรรณแก้วดีนะมีนะ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อขอบคุณมากนะครับผมครับ
นั่นบ้านเย็บเสื้อผ้าเนี่ย
เอาเว้ย ใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
ใช่เลยเย็บเสื้อผ้า
ไม่เอาขาหมูลูก
ไป มีความหวังมีความหวัง
เออเออ
นี่เลยนะอ๋อครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ้านของคุณสุพรรณแก้วดีหรือเปล่าครับ ผมมาจากเพจลุงแอปอีจันมาตามหาคนนะครับ ผมมาจากเพจลุงแอปอีจัน มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 43 ปีเขาจะตามหาพ่อ เขาบอกพ่อเป็นคนสุรินทร์ ชื่อสุพรรณแก้วดีพ่อเลิกกับแม่ตั้งแต่แม่ลูกอยู่ในท้อง เมื่อ 43 ปี 44 ปีที่แล้วนะครับ เคยไหมครับ เคยสมัยก่อนเคยได้ภรรยาคนหนึ่งมาแล้วมีลูกติด ที่เราเลิกกันตอนนั้นอ่ะ พอเนี้ยตอนนี้เขา แม่เขาชื่อสมอ่ะบุญสม
นะ
เคยสมัยก่อนมีพี่ชื่อศรีทาอะไรไหม พี่ชายเพราะตอนนั้นเขาแม่ เขาคลอดลูกเป็นผู้หญิง
ไอ้ก้อนนึงเขาเสียไปแล้ว
อ๋อใช่ไหมถึงว่า
งั้นแสดงว่าพ่อใช่ใช่ไหมพ่อใช่พ่อสุพรรณแก้วดีใช่ไหม
หืม
พ่อสวัสดีครับ ตามหานึกว่าไปอยู่สุรินทร์
ไม่ได้อยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มั่นใจอะ
ใช่ประมาณสัก
กี่เปอร์เซ็นต์
99.99%
ป๊าด
ดีใจไหมลูกมาตามหาถามจริง อยากเจอไหม
หืม
อยากเจอไหม
ก็ดีใจอะ
เพราะเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเขาก็อยากเจอพ่อสักครั้ง
นะ
เพราะทุกวันนี้เขาก็ไม่เดือดร้อน
นะ
เขาก็อยู่เขาสบายดี
แล้วอยู่ไหนล่ะ
ก็อยู่นครปฐม
นะ
เคยไปบ้านเขาไหมล่ะ ไม่เคย
ไม่เคยไปตั้งแต่นู่นละหนุ่มๆอ่ะ
บ้านอยู่นครปฐม
อืม อืม
แต่ลูก
ไปทำไมไปตามหาเขาเหรอหรือว่ายังไง
หืม ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ตามหาเขาตอนนั้นยังชอบกันไง
อ๋อตอนนั้น อ๋อ
อืม
แล้วบอกแม่บ้านไหม
อืม
บอกแม่บ้านไหมว่าเราเคยมีลูกติดคนหนึ่ง
ได้รู้
อ๋อรู้แล้วจริงๆจริงๆแล้ว
เปลี่ยนเลน
พี่อยากเจอเขาไหม
ก็อยากเจออยู่แต่วันนี้
ฮะ ความรู้สึกถามจริงเป็นไงบ้างตอนนี้
อืม
ว่าเอ๊ะอยู่ๆวันหนึ่งว่า44 ปีจะยังมีคนมาตามหาเราเว้ย
อืม
แต่จำได้ใช่ไหมว่าคนชื่อสมเคยเป็นแฟนเก่าเรา นะ
เอรู้แต่ว่าพ่อเป็นคนสุรินทร์เขาบอกว่าถิ่นกำเนิดอะเป็นคนสุรินทร์แล้วก็ ชื่อสุพรรณแก้วดีแม่ก็บอกไว้แค่นี้
อ้าวแล้วไม่ได้ไปอยู่สุรินทร์เลยเหรอ เขาว่า
ก็
บ้านอยู่สนม
ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ก็บางทีอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อไปอยู่จังหวัดอื่นแต่ตั้งมาจากสุรินทร์ไม่เคยกลับไปเลยอ่ะ
อืม ก็กลับ
กลับบ้างแล้วตอนนี้ใครอยู่สุรินทร์เนี่ย
ก็ไปบ่อย อันนี้ก็น้องๆก็แม่ตอนแรกแม่เขาอยู่ก็เขาป่วยแล้วเขาเสียไปแล้วก็มีพวกน้องๆอยู่
อ๋อพี่ศรีทาก็เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วเสียไปแล้ว
ตอนนั้นเรายังไม่ได้มีครอบครัวตอนที่ได้กับแม่เขาเนี่ยยังไม่มีครอบครัว
ยังไม่มียังไม่มี
อ๋อแล้วมัน พัดพรากกันยังไงถึงเลิกกันไปเราไม่รู้ หรือไม่ได้วัยรุ่น หรือยังไง
มันก็ไม่ใช่วัยรุ่นหรอกนะทีนี้ว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีครอบครัวนะ
อ่า อืมอืม
ผมอยู่จันทร์มาหาเขาทีไงเขาอยู่ตรงไอ้เรียกว่า ราชเทวีหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
ราชเทวีใช่ไหม ก็ไปหาเขา ก็น้ำท่วมเยอะนะสองรองเท้าเดินเข้าไปก็อยู่ในบ้านเช่าไงก็หาเขา ก็ไม่เจอเขาไง ตอนนั้นยังไม่ได้มี
อ๋อ
ป้าเนี่ย
อ๋อเคยมาหาเขาแต่ไม่เจอ
เคยมาหา ไม่เจอ ไม่เจอเขาไปบ้านเช่าเขาไม่อยู่ ผมก็กลับไปมากับเพื่อนนะ น้ำท่วมเยอะก็ถอดรองเท้าเดินเข้าไปในซอยอ่ะ นะ ก็ไม่เลยไม่เจอกันนะ
จะคิดว่าชาตินี้จะได้เจอลูกคนนี้คิดว่าพอเขาโตแล้วเขาจะมาหาเรา
ก็ไม่คิดนะ
รับเขาเป็นลูกอีกคนได้ไหมล่ะ
อ๋อได้
ได้ แล้วถ้าผมพาเขามาหาได้ไหมที่เนี่ย
มาที่นี่เหรอ
อ่า
มาที่นี่ก็ได้
ก็มีก็ตื่นเต้นบ้างนะมันไม่เคยเจออ่ะวันจะเจอก็รู้สึก ก็มีความรู้สึกอะค่ะ
พร้อมไหมเต้ย พร้อมไปว้าวเดบินเนียม
<laughs>
มาเลยครับ